ไม่ใช่ลูกหยอดไปเลยเขาก็คือว่าแล้วแต่เราจะได้เราแล้วแต่ว่าเข็มจะไปเลขไหน หยอดไปปุ๊บแล้วเราก็จะมารอรอ อ่ะรอดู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 
เจริญพรญาติโยมที่มาทำบุญเสี่ยงทาย
รับพรหน่อยลูกรับพร
ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการพร้อมรับพรจงสำเร็จเพียง
เออ เลขอะไร
แปด
ได้เลขแปดใช่ไหม อ๋อใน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 ช่องมีมีเลขแปดให้ดูไหม ดูดิ อ๋อมีเลขแปดอยู่แต่ว่ากระดาษกระดาษหมด แต่น่าจะให้มีให้อ่านตาม
เอาอะไรของหนูอ่ะ มีแล้ว
อย่าไปจับอย่าไปจับ ไม่ต้องไปจับลูก เดี๋ยวเดี๋ยวไหม้มือลูกเดี๋ยวโดนเดี๋ยวร้อน หลวง